หาใหญ่ในสังคมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย เวลาเราไม่สบายเองเนี่ยเราก็ต้องไปโรงพยาบาลนะใกล้บ้านแต่ที่ใกล้ที่สุดก็คือจะเป็นอสมและรพสตหรือว่าโรงพยาบาลประจำตำบลนั่นเองซึ่งตอนนี้เองในส่วนของในส่วนของรัฐมนตรีเองเขามีนโยบายที่จะให้ทางรพสตเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปร่วมอยู่ในส่วนของอบจได้ แต่ต้องผ่านหลักเกณฑ์หรือเข้าหลักเกณฑ์ที่สามารถเข้าได้เท่านั้นซึ่งในจังหวัดศรีสะเกษเองเนี่ยก็มีวันนี้เองมีนายกอบจจังหวัดศรีสะเกษฮะประกาศกร้าวเลยนะฮะว่าไม่รับการย้ายสังกัดรพสตสิบสามแห่ง หลังจากที่ครม.เนี่ยยื้อ เขาเรียกว่าแทงกักนะฮะก็พูดง่ายว่าจะให้ย้ายมาให้หมดก็ไม่ให้ย้ายก็มีเงื่อนไขต่างๆที่ทำให้ไม่สามารถที่ย้ายหมดเพราะว่าจริงๆแล้วรพสตในจังหวัดศรีสะเกษนี้มีจำนวนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่งแต่ที่สามารถที่ย้ายเข้ามาได้ที่อบจศรีสะเกษเนี่ยได้แค่สิบสามแห่งอีกที่เหลือย้ายไม่ได้ถ้าเกิดทางนายกอบจถ้าเกิดว่าย้ายไม่ได้งั้นก็ไม่รับเลยแต่ถ้าย้ายต้องย้ายให้ได้หมดเขาเลยมีการประท้วงแสดงสัญลักษณ์โดยการแต่งชุดดำครับ นะฮะ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะฮะกลุ่มตัวแทนบุคลากรทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะฮะที่จังหวัดศรีสะเกษจำนวนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่งนะครับผมก็มีประชาชนเขาเลือกตัวแทนมาประมาณหนึ่งร้อยคนเนี่ยร่วมแต่งกายชุดดำเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ โดยนำโดยพรชัยศรีปัดเนตรนะฮะผอ.โรงพยาบาลรพสตบ้านกุดโง้งนะฮะรองประธานชมรมรพสตแห่งประเทศไทยนะฮะก็จังหวัดศรีสะเกษและคณะยกป้ายเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยทบทวนการปลดการปรับลดการโอนรพสตและบุคลากร หลังจากคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติเมื่อวันที่สิบห้ามีนาที่ผ่านมาให้ปรับลดจำนวนรพสตที่จะมีการโอนย้ายมาสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมายังอบจเนี่ยฮะ ก็กระทรวงมหาดไทย ในวันที่หนึ่งตุลาหกห้าที่จะถึงนี้เองนะครับโดยมีการปรับลดการโอนย้ายโอนถ่ายเนี่ยจากหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่งเนี่ยตอนนี้เหลือปรับลดแค่ประมาณสิบสามแห่ง ซึ่งบุคลากรจากเจ็ดร้อยแปดสิบหกคนเนี่ยเหลือแค่หกสิบหกคน ทั้งนี้นะฮะรพสตทุกแห่งเองเนี่ยในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยพร้อมใจสมัครใจที่จะโอนย้ายทั้งหมด แล้วก็พร้อมเรียกร้องให้ต้นสังกัดเดิมเนี่ยอย่าเหนี่ยวรั้งนะฮะการโอนย้ายนะฮะโอนถ่ายพร้อมกับตะโกนเรียกร้องขอความ เห็นใจแล้วก็ขอความเป็นธรรมด้วยนะฮะที่โรงพยาบาลศรีสะเกษนะฮะแล้วก็จะไปที่อบจแล้วขอให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ปล่อย ปล่อยกันเราไปเลยนะเพื่อดูแลประชาชนอย่างเต็มที่และรวดเร็วอย่างใกล้ชิดแล้วก็เข้าใจปัญหาท้องถิ่นเหมือนกับว่าเขาบอกถ้าเกิดว่า กระทรวงสาธารณสุขยังเหนี่ยวรั้งเขาไว้เนี่ยการที่เขาจะบริหารจัดการหรือดูแลประชาชนมันก็ยากลำบากนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าอบจเนี่ย เขาจะเข้าถึงประชาชนมากกว่าเพราะว่าในอบจในแต่ละพื้นที่เองเขาก็จะมีนโยบายของตนเองว่าจะดูแลประชาชนในพื้นที่อย่างไรมันสามารถที่จะเอางบต่างๆเนี่ยเข้าไปในในที่สภาแล้วก็อบจได้เลยแล้วก็อนุมัติงบหรือออกนโยบายในแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนเองเนี่ยเพื่อจะตอบสนองการทำงานเพื่อให้ได้รวดเร็วนั่นเองเดี๋ยวลองไปฟังคลิปเสียง เขานิดนึงนะฮะ
งานของ บุคลากร รพสต ทั่วประเทศเช่นเดียวกันครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนข้อมูลให้ทุกท่านได้ ทราบในเบื้องต้นนะครับว่า เรามี องค์การบริหารส่วนจังหวัด การแสดงออกเพื่อให้รัฐบาลเพื่อให้กระทรวงสาธารณสุขได้รับรู้ว่า
ตศรีสะเกษจะไปอบจ รพสตศรีสะเกษจะไปอบจ สาธารณสุขปล่อยเราไป กระทรวงสาธารณสุขปล่อยเราไป
ครับในส่วนของนายวิชิตไตรสรกุลนะฮะนายกอบจศรีสะเกษเองเนี่ยก็เปิดเผยว่าตามที่ คณะกรรมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีประกาศเรื่องหลักเกณฑ์และขั้นตอนการโอนย้ายภารกิจ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติหกสิบพรรษานวมินทราราชินีเนี่ยฮะแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะฮะในวันที่ห้าตุลาคมหกสี่ที่ผ่านมาเองซึ่งการกำหนดลักษณะขั้นตอนการโอนถ่ายเนี่ยกิจการอนามัย แล้วก็เฉลิมพระเกียรติหกสิบพรรษาเนี่ย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นเนี่ย ก็ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสี่สิบเก้าแห่งได้รับการพิจารณาโอนย้ายกิจการดังกล่าวแล้ว และองค์การบริหารส่วนจังหวัดบางแห่งเนี่ยยังอยู่ระหว่างการเตรียมโอนดังนั้นปรากฏว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในในการจัดสรรงบประมาณสำหรับการบริหารส่วนจังหวัดหรือการโอนย้ายเนี่ย ได้จัดการทำข้อเสนอการจัดงบประมาณเสนอต่อคณะรัฐมนตรีโดยมีมติให้ดำเนินการจัดสรรงบประมาณให้เป็นไปตามประกาศ ของคณะกรรมการกระจายอำนาจให้กับองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นเหตุให้กระบวนการการโอนกิจการดังกล่าวเนี่ยและการบริการสาธารณสุข ต่างๆนี่เองได้รับผลกระทบก่อให้เกิดความเสียหายทั้งระบบข้าราชการการให้บริการต่อประชาชนซึ่ง ส่วนของอบจศรีสะเกษเนี่ยการโอนย้ายในครั้งนี้อบจศรีสะเกษเองเนี่ย ก็ไม่ได้เรียกร้องขอให้โรงพยาบาลย้ายมาสังกัดในท้องถิ่นแต่ทางรพสตในเขตศรีสะเกษเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่งเองเนี่ยต่างสมัครใจมาเองในเมื่อสมัครใจมาทั้งหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่งแต่มีการปรับลดให้ย้ายมาแค่สิบสามแห่ง และส่วนที่เหลือเนี่ยที่เขาสมัครใจจะทำอย่างไรนะฮะแล้วก็ถ้าหากเป็นกรณีที่อบจไปยื่นขอเองเนี่ยแล้วไม่มีการปรับลดจำนวนมาแล้วก็อย่างเงี้ยก็จะไม่ว่าอะไรเลยแต่เนี่ยคือคือในส่วนของรพสตเนี่ยเขาต้องการที่ย้ายมาทำไมไม่ให้เข้ามานะฮะนี่ก็เป็นเรื่องประเด็นนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเพราะว่าการที่ปรับลดมามาปรับย้ายมาที่อบจเนี่ยมันการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยมันก็จะง่ายนั่นเองครับ เป็นเขาเรียกว่าแต่เป็นการขอมาอยู่ด้วยกับเรานะฮะฉะนั้นการที่มีการโอนย้ายเนี่ย ก็จริงๆเขายินดีที่รับหมดนะทางอบจ แต่ถ้าเกิดว่าให้ย้ายมาแล้วก็อนุมัติมาแค่สิบสามแห่งเนี่ยเขาบอกว่างั้นไม่ขอรับดีกว่าไม่ขอรับการโอนย้ายเลยนะฮะ ขอให้รับคืนไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะให้รับ มาที่อบจเนี่ยต้องให้มาทั้งหมดทั้งหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่งนั่นเองครับเพราะจริงๆแล้วเขาบอกว่าเรื่องสุขภาพของประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องของถิ่นที่ต้องดูแลและมีความเข้าใจต้องการ และความต้องการของประชาชน การเข้าถึงได้มากกว่าแล้วก็ทราบปัญหาสามารถแก้ไขได้รวดเร็วเบ็ดเสร็จในท้องที่ ไม่ต้องควรต้องรอส่วนกลางให้แก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ปัญหาในส่วนของท้องถิ่นเองเนี่ยแต่ก็มีเหมือนกันอีกดังนั้นส่วนกลางนั้นจะมานั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วไม่มีวันเข้าใจความต้องการของประชาชนหรือคนที่อยู่ท้องถิ่นแท้จริงหรอกเพราะแต่ละภูมิภาคแต่ละภาคแต่ละประเทศภูมิภาคของประเทศเนี่ยก็แตกต่างกันฮะจึงควรปล่อยให้รพสตเนี่ยเข้ามาสังกัดในท้องถิ่นเพื่อจะดูแลพี่น้องประชาชนให้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงท่านดูครับ
นะเพราะฉะนั้นในการคือการ
ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น เรามีความประสงค์ที่จะย้ายมา
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ทุกแห่ง
เราไม่ได้ไปขอรับ
ซึ่ง
มาทำ
ในการมาในครั้งนี้นะครับ
พวกเขาสมัครใจมาเองทั้งหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่ง
เรามองผลประโยชน์ไปที่ประชาชน
แต่เมื่อสมัครใจมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่งแล้วให้มาแค่สิบสาม
จะได้มีโอกาสรับ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์มากที่สุดก็คือการดูแลที่ใกล้ชิด
และที่เหลือ นะจะทำยังไง นะ
โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัด
แล้วถ้าเราไปยื่นขอมานะ
ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่
โอเคได้เท่าไหร่ก็เอาไม่ใช่ไอ้นี่เราไม่ได้ยื่นขอ
เข้าใจในเรื่องของ ปัญหาต่างๆในพื้นที่
นะเขาขอมาอยู่กับเรา
และ ปัญหาต่างๆนั้นจะถูกนำมาแก้ไขที่ถูกวิธี
เพราะฉะนั้นเมื่อมาเรารับเราก็รับหมด
ครับนี่ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยปัญหาเรื่องนี้เองไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเกิดขึ้นทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสตูลก็มีปัญหาแบบนี้ด้วยกันแล้วก็ที่จังหวัดชัยภูมิครับเดี๋ยวไปดูปัญหาเรื่องนี้ที่จังหวัดชัยภูมิครับเขามีปัญหาอย่างไรบ้างครับ ครับก็ในส่วนของ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาขอเข้าร่วมสังกัดอบจบ้านหม้อนะ แล้วก็อสมในรพสตเนี่ยพร้อมที่จะเข้าอบจแต่ไม่สามารถเข้าได้ครับ เนื่องจากว่า รองนายกอบตยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยมีการล็อกสเปคคล้ายๆกับที่อื่นนะครับเพราะว่าล็อกสเปคยังไงว่าคนที่จะที่จะเข้าไปร่วมกับในส่วนของอบจได้เนี่ย ก็ต้องมีโรงพยาบาลรพสตเนี่ยต้องมีโรงมีพนักงานจริงๆเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด คนถึงจะเข้าขนาดไซส์แต่ที่จริงแล้วรพสตตามต่างจังหวัดต่างๆเองเนี่ยมีบุคลากรทางการแพทย์เองหรือว่ามีข้าราชการจริงๆแค่ สองถึงสาม คนเองจึงไม่เข้าหลักเกณฑ์ครับจึงไม่สามารถที่จะย้ายไปได้นั่นเองครับซึ่งจากกรณีนี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะฮะแต่งชุดดำนะฮะ ออกมาเดินยื่นหนังสือต่อนายอารามนะฮะ โลวีระนะฮะองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเพื่อขอให้นำเรื่องร้องเรียนเนี่ยส่งต่อไปยังนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้ทบทวนมติกระทรวงสาธารณสุขและออกกฎเกณฑ์ในการโอนนะฮะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสังกัดอบจใหม่เนี่ยเนื่องจากกระทรวง เนื่องจากกระทรวงเนี่ยมีการกำหนดหลักเกณฑ์ที่ขัดต่อความเป็นจริงซึ่งอบจเนี่ยรับเรื่องพร้อมที่จะดำเนินการตามที่รพสตเนี่ยแสดงความเจตจำนงแล้วก็ส่งต่อไปยังนายกรัฐมนตรีนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงของนายนิคมนะฮะซึ่งผู้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะฮะเฉลิมพระเกียรตินะครับ
สอบถามท่านผอครับเหตุผลที่เข้าไปร่วมอบจเนี่ยเพราะอะไร
ครับเหตุผลที่เข้าไปร่วมถ่ายโอนเข้าไปอยู่ในหน่วยงานอบจซึ่งเป็นหน่วยงานระดับจังหวัดที่ใหญ่
อืม
พูดง่ายๆว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดก็ว่าได้เนาะ
อืม
เหตุผลหลักจากการที่ผมทำงานมาทั้งหมดสามสิบสี่ปีเกือบสามสิบห้าปีนะครับ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำงานเนี่ย หนึ่ง ก็คือ เรื่องของบุคลากรในหน่วยงานนะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าทุกวันนี้ งานของสาธารณสุขมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ ที่สำคัญคือเรื่องเกี่ยวกับระบบการเงินการบัญชีตรงนี้เราก็ยัง ขาด ตำแหน่งบุคลากรจุดนี้ ที่จบสายงานด้านนี้มาโดยตรงเดี๋ยวนี้เราให้นักวิชาการสาธารณสุขทำงานด้านการเงินบัญชีซึ่งไม่ตรงกับความรู้ความสามารถที่เขามีแต่ว่า เขาเรียนรู้เองโดยที่อาจจะไม่ตรงกับตำแหน่งที่เขาเรียนเขาทำมานะครับสองคือตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการเนี่ย เราก็ให้เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลในการทำนะครับสามก็คือตำแหน่งผู้ช่วยแพทย์แผนไทยนี้เรา เราตั้งเป็นบางครั้งบางคราวนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นหน่วยเป็นเป็นบุคลากรที่จำเป็นที่จะต้องมีในหน่วยงานของเรานะครับ ซึ่งนักวิชาการหรือว่าพยาบาลเขาทำทำงานด้านการรักษาพยาบาลไปนักวิชาการก็ควรที่จะทำงานเรื่องของการ เฝ้าระวังควบคุมโรคให้ความรู้แนะนำ motivate นะครับ ซึ่งบุคลากรของเรานี้ยังขาดอยู่ประมาณ สามสี่ ตำแหน่งนะครับ อีกสำคัญที่สุดคือเรื่องของงบประมาณในการที่จะ ดูแลประชาชนให้ครบห้ามิตินะครับก็ยังขาดอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราถ่ายโอนเข้าไปปุ๊บเนี่ย เรามีสมาชิกสภาจังหวัดที่เป็นคนในพื้นที่เขตตำบลลุ่มชีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราประสานงานในเรื่องของ การดำเนินงานในชุมชนหรืองบประมาณบางสิ่งบางอย่างที่ขาดแคลนเนี่ยนะเราก็สามารถ ประสานผ่านทางสจหรือว่าสมาชิกสภาจังหวัด ไปไปถึงท่านนายกอบจได้อย่างรวดเร็ว
อืม
ทันเวลาทันเหตุการณ์ก็คงจะ นำมาซึ่งการแก้ปัญหาในพื้นที่ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าสมาชิกสภาจังหวัดหรือแล้วก็รพสตเหล่านี้อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนรู้ปัญหารู้ความทุกข์ยากของประชาชนอย่างแท้จริงครับผม
อืม แล้วเราได้มีการเชื่อมโยงกับอสมยังไงบ้างครับ
การเชื่อมโยงอสมนี่นะครับเราจะมีอสมในพื้นที่เขตรับผิดชอบผมนี้ทั้งหมด ตำบลลุ่มชีเรามีทั้งหมดยี่สิบสองหมู่บ้าน
อืม
มีรพสตทั้งหมดสามแห่งนะรพสตน้อยๆผมนี่เป็นรพสตหลักที่ตั้งขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วก็มีแบ่งแยกออกไปหมู่บ้านกันไปเลยแต่เดี๋ยวนี้หมู่บ้านรับผิดชอบของของเขตรพสตน้อยเรามีทั้งหมดสิบเอ็ดหมู่บ้าน
อืม
อสมทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกคนนี้กระจายไปตามหมู่บ้านซึ่งรับรับผิดชอบอสมหนึ่งคนต่อหลังคาเรือนสิบหลังคาเรือนนะครับตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับ
อืม อืม ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ครับ การที่รพสตเฮาเข้าไปอยู่ในอบจนี่รู้สึกจั่งใดครับ
ค่ะเอ่อการที่ รพสตจะเข้าไปอยู่ในอบตอบจนะคะก็ก็เป็นการดีค่ะ เพราะว่าอบจนะคะก็เป็นหน่วยงานที่อยู่ติดกับประชาชนกับชาวบ้านนะคะเอ่อเป็นหน่วยงานที่ใกล้เคียงสามารถเอ่อติดต่อ ติดต่อสื่อสารกันได้อย่างสะดวกนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อรพสตได้เข้าไปสังกัด นะคะของอบจก็จะเป็นการดีสำหรับชาวบ้านนะคะแล้วก็
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเป็นเรื่องของผู้อำนวยการ โรงพยาบาลรพสตเขาบอกว่าจริงๆแล้วโรงพยาบาลของเขาเองเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยรพสตเขามีมีบุคลากรแค่หกคน คือข้าราชการประจำเนี่ยสามคนแล้วก็ลูกจ้างอีกสามคนซึ่งตามหลักเกณฑ์แล้วเนี่ยการที่จะเข้าไป เข้าไปโอนย้ายไปยังอบจได้เนี่ยเองต้องเข้าหลักเกณฑ์คือ S M L ครับคือต้องมีไซส์สามขนาดขึ้นไป คือไซส์ S เนี่ยก็คือต้องมีบุคลากรในส่วนของข้าราชการเนี่ยประจำอย่างน้อยสี่คนถึงจะเป็นไซส์ S ครับ ส่วนไซส์ M เนี่ยต้องมีบุคลากรข้าราชการประจำเนี่ยประมาณสิบสองคนนะส่วนไซส์ M L เนี่ยต้องมีบุคลากรที่เป็นข้าราชการประจำเนี่ยประมาณสิบสี่คนซึ่งส่วนมากเองรพสตต่างจังหวัดทั่วๆไปเองไม่มีหรอกฮะอย่างที่ในส่วนของรพสตแห่งนี้เองเนี่ยก็มีบุคลากรแค่ที่เป็นข้าราชการเองแค่สามคนเองนะครับมันก็เลยไม่เข้าหลักเกณฑ์ไม่เข้าหลักเกณฑ์เป็นไซส์ S จึงไม่สามารถที่จะโอนย้ายได้ซึ่งก็รพสตทั่วประเทศขออภัยรพสตทั่วจังหวัดชัยภูมินะฮะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดรพสตนะฮะแต่ที่สามารถเข้าหลักเกณฑ์และโอนย้ายเนี่ยเข้ากับอบจได้นี่มีเพียงแค่สิบสองแห่งเท่านั้นนะฮะเพราะว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เขาอยากย้ายเข้าไปอยู่ในส่วนของรพสต ที่จะย้ายเข้าไปอยู่อบจนะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าย้ายไปแล้วเนี่ยไซส์ S เองเนี่ยจะได้เงินอุดหนุนจากอบจเนี่ยจำนวนหนึ่งล้านบาทนะฮะแต่ส่วนไซส์ L M เนี่ยจะได้เงินอุดหนุนประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับส่วนไซส์ L เนี่ยจะได้จำนวนเงินสองล้านบาทแต่ส่วนอื่นๆเองเนี่ยเขามองว่านอกจากตรงนี้แล้วเขายังมองว่ามันยังสามารถที่จะ ให้บริการกับประชาชนได้รวดเร็วและเข้าถึง รวดเร็วและเข้าใจประชาชนได้ง่ายกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าไม่ถ้าเอารอในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขสั่งการมาต่างๆเนี่ยคือการบริหารจัดการเนี่ยมันก็ไม่รู้เพราะนั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วก็สั่งงานไปโดยไม่รู้หน้างานว่าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดเองเขามีปัญหายังไงแต่ถ้าเกิดว่ามีการโอนย้ายไปยังอบจแล้วเนี่ยอบจเขาในจังหวัดเขารับรู้ว่าปัญหาในแต่ละตำบลแต่ละรพสตหรือประชากรเขามีปัญหาเรื่องไหนยังไงบ้างเนี่ยเขาสามารถที่จะอนุมัตินโยบายต่างๆเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องแล้วก็สามารถทำงานได้สอดคล้องและรวดเร็วเพื่อจะแก้ไขปัญหาด้านสาธารณสุขในพื้นที่เดี๋ยวเราไปฟังเสียงในรอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะฮะก็คือท่านสมชายจิระนันทกุลนะครับท่านพูดถึงเรื่องนี้ครับ
แล้วเนี่ยเจ้าที่รพสตน่ะถ่ายโอนมาหกสิบห้าแห่ง ทำเรื่องไปที่กระจายอำนาจแล้วแต่ปรากฏว่ารัฐบาลให้มาสิบสองแห่ง อ้างเหตุเพราะว่า ไม่มีบุคลากรเพียงพอแล้วจะปฏิบัติงานไม่ได้ผมเรียนเลยครับว่า ปัจจุบันนี้รพสตก็มีไม่เกินสามเกินสี่
อืม
เขาก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตลอด เข้มแข็ง ควบคุมดูแลพี่น้องประชาชนได้เหมือนเดิม
เขามีเกณฑ์ยังไงบ้างครับ
ก็เกณฑ์จริงๆแล้วน่ะเขาบอก เขากำหนดเกณฑ์มาใหม่คือเจ็ด สิบสอง สิบสี่ เอส เอ็ม แอล ครับเจ็ด สิบสอง สิบสี่ แต่จริงๆแล้วกระทรวงพอสังกัดกระทรวงสาธารณสุขมีแค่สามแค่หกแค่เก้าเงี้ยแต่จริงๆคนที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่นั้น
อืม อืม
มีแค่สามคน
แสดงว่า
ไม่เกินสี่คน
แสดงว่าสิบสองรพสตก็คือมีแค่สามท่าน
ใช่ครับเขามากำหนดหลักเกณฑ์ใหม่นะ ก่อนจะมาจะถ่ายโอนเราให้ไปอบจน่ะ
อืม
เขามากำหนดหลักเกณฑ์ใหม่ว่าเจ็ด สิบสอง สิบสี่ ข้าราชการต้องครบอย่างเงี้ย
อืม
แต่เวลาอยู่กระทรวงสาธารณสุขทำไมทำไมไม่กำหนดตรงนี้บ้าง
ซึ่งความเป็นจริงแล้วหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดรพสตเนี่ย
ครับ
มันมีรพสตไหนที่มีเก้ามีเจ็ดมั้งครับ
ไม่มีครับ ไปดูได้เลยใหญ่ขนาดไหนก็ช่าง ขนาด แอล เขาก็มีไม่เกินสี่คนนะส่วนใหญ่เลยนะ มันจะเป็นอย่างนี้หมดแต่เขาก็ดูแลพี่น้องประชาชนได้เหนื่อยขนาดไหนก็ทำครับเป็นการล็อกสเปค
ถือว่าล็อกสเปคไหมครับเนี่ย
เพื่อไม่ให้ถ่ายโอนมาอบจได้ เนี่ยครับสิ่งที่อบจคาดหวังแล้วก็ บอกว่ากระจายอำนาจลงมาแล้วรพสตต้องถ่ายโอนภายในสามปี
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยรพสตกำลังจะถ่ายโอนมาเดือนพฤษภาคมอีก
อืม
ทางกระทรวงนั้นทำให้รพสตนั้นเสียขวัญและกำลังใจ
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอทำเรื่องมาแล้วก็หาว่าเขา
อืม
อ่าเป็น คนกบฏมั้งละอะไรต่ออะไรพวกนี้ซึ่งข้อกล่าวหาตรงนี้ผมว่าไม่เป็นธรรมกับรพสตเลย
อืม อืม
ทั้งที่ว่าการกระจายอำนาจนี้รัฐบาลเป็นคนร่างกฎหมายนี้มา
อืม
แต่กลับหาว่าเขากบฏ
อืม
มันเป็นไปได้ยังไงครับ
มุมมองส่วนตัวท่านที่ล็อกสเปคนี่มันมันคิดว่ามาจากอะไร
ผมว่าเป็น มาจากการเมืองนะครับ
อืม
เรื่องการเมืองแท้ๆเลย
อืม
เพราะว่า ว่าจะยุบสภาจะอะไรจะอะไรพวกนี้
อืม
ซึ่งเขาก็กีดกันไม่ให้รพสตนั้น เข้ามาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดผมเข้าใจว่าเพราะเหตุนี้
อืม
ซึ่งผมนั่งคุยกับท่านนายก ท่านนายกก็บอกไม่มีอะไรหรอกเรื่องการเมืองแท้ๆเลยล้วนๆนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมอยากให้รัฐบาลเนี่ยทบทวนใหม่ ว่า ภายในสามปีเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะรับถ่ายโอนทั้งหมด คณะกรรมการกระจายอำนาจก็มา ประเมิน
ครับ
อบจแล้ว
อืม
อบจชัยภูมิเนี่ยได้คะแนนดีเลิศ
คือมีศักยภาพ
ครับมีศักยภาพที่รับได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกไอ้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดรพสต
ก็แปลว่าคือต้องลดสเปคละ
ทั้งจังหวัดครับต้องลดสเปคลง
หรือปลดปลดล็อก
ครับในขณะนี้รพสตมีเจ้าหน้าที่กี่คนก็ให้ไปตามนั้น
อืม
ผมยืนยันว่ารพสตนั้นมีศักยภาพที่จะทำงานได้
อืม
ดูแลพี่น้องประชาชนได้นะครับแล้วก็
อืม
สิ่งไหนที่ขาดเหลืออบจก็จะร่วมด้วยช่วยกัน
อืม
เพื่อให้ดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดนี่คือสิ่งที่ทางอบจนั้น เสียใจว่า ไปล็อกสเปคแบบนี้จะทำยังไงและจริงๆแล้วเนี่ยจอ เขาเรียกจอนะครับไม่ตรง
อืม
ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไปหาข้อมูลรายละเอียด เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่แต่ละรพสตนั้นจอไม่ตรงกันเลย
อืม
นะครับไม่ตรงกับ
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับปัญหาแบบนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เกิดที่นี่ที่เดียวฮะที่จังหวัดสตูลนะฮะก็มีปัญหาเช่นเดียวกันครับบุคลากรทางในส่วนของทางสาธารณสุขเองเนี่ยเขารวมตัวกันประมาณสามสิบกว่าคนนะฮะก็มายื่นหนังสือนะครับแต่งชุดดำแล้วก็ประท้วงที่หน้า ศาลากลางจังหวัดสตูลเองเดียวครับซึ่งเป็นปัญหาเดียวกันคือเรื่องนี้เองเป็นปัญหาทั่วประเทศครับเขาก็อยากจะยื่นในส่วนของให้หน่วยงานราชการเนี่ยทบทวนในเรื่องนี้ในการเลือกในเรื่องคุณสมบัติ เอส เอ็ม แอล เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วบุคลากรทางการแพทย์ตามรพสตเนี่ยจริงๆแล้วบุคลากรเขามีไม่กี่คนหรอกครับมันมีสองคนสามคนสี่คนมันก็เลยไม่เข้าหลักเกณฑ์ครับมันมีปัญหาทั่วประเทศครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็วานไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งมีอำนาจโดยตรงเลยแหละที่จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เองเนี่ยให้ท่านเองเนี่ยออกมาสนใจนะพี่น้องประชาชนหน่อยเพราะว่า แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์หน่อยทางสาธารณสุขหน่อยเพราะว่าเขาเป็นด่านหน้าที่จะเข้าถึงประชาชนแล้วก็ดูแลประชาชนในโดยเฉพาะช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยหรือว่ารพสตเนี่ยถือเป็นองค์กรสำคัญเลยฮะที่ดูแลประชาชนที่ป่วยโควิดที่อยู่ตามบ้านต้อง home isolation ต่างๆเนี่ยเขาเป็นคนด่านหน้าเลยที่ดูแลอย่างนี้ทีนี้พอเขาจะย้ายไปอบจเนี่ยไม่ให้เขาย้ายก็สร้างหลักเกณฑ์ต่างๆแบบนี้ซึ่งมันอาจจะเป็นการนี่หรือเปล่า อ่าการเพื่อจะถ้าเกิดว่าย้ายไปอบจแล้วฐานเสียงถ้าจะลดลงหรือเปล่าก็เลยตั้งหลักเกณฑ์ต่างๆเพื่อจะไม่ให้เขาย้ายไปที่อบจเพราะว่าการที่ย้ายอบจแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอสมต่างๆเองเนี่ยก็ต้องอยู่สังกัดภายภายใต้อบจนะทีนี้ท่านจะลงเลือกตั้งหาเสียงเลือกรอบข้างหน้าเนี่ยที่ท่านจะ ลงจากสภาแล้วเนี่ยที่จะเลือกตั้งกันใหม่เองเนี่ยถ้าเกิดว่าบุคลากรพวกนี้เองโยนไปโอนถูกโอนย้ายไปยังอบจแล้วเนี่ยทางในการดูแล หรือว่าควบคุมบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆเองเนี่ยทางสาธารณสุขเองเนี่ยท่านควบคุมไม่ได้ไงเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ควบคุมแล้วมันอยู่ในเขตพื้นที่อบจอย่างนี้ถือว่ามีการล็อกสเปคหรือเปล่าเป็นการล็อกสเปคเป็นการกักทางการเมืองหรือเปล่าและหลายจังหวัดและหลายหน่วยงานหรือหลายองค์กรหรือหลายประชาชนทุกส่วนส่วนใหญ่เองเนี่ยเขาคิดว่าเป็นแบบนี้แต่ถ้าไม่ใช่เองเนี่ยท่านควรที่จะมาแก้ไขฮะให้เขามีอิสระแล้วก็เขาสามารถที่จะ เข้าในส่วนของอบจในแต่ละจังหวัดของเขาได้ด้วยนะฮะเพื่อจะเป็นการที่จะทำงานแล้วก็ดูแลประชาชนให้เข้าถึงเข้ารวดเร็วแล้วก็มีงบประมาณในการจัดสรรต่างๆแล้วก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเขาทำงานนั่นเองเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เองมีการประท้วงแบบนี้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเกิดว่ามีคนมารักษาพยาบาลที่รพสตแล้วเนี่ยเขาประท้วงแบบนี้เองเนี่ยคนตายทำไงฮะนายกนายกประยุทธ์นะฮะมีอำนาจโดยตรงเลยรีบไปดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะเพราะว่าเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวสาธารณสุขครับพักสักครู่ครับกลับมาพบกับปัญหาในเรื่องของการเผา อ่าเขาเรียกว่าเผาทุ่งนาก่อนที่จะทำนาแล้วส่งผลเดือดร้อนกับชาวบ้านครับ